เรือคู่นี้เป็นการชิงที่สามครับ ในประเภทกอไก่ ร่องน้ำแดงนั้น ท่านจะได้พบกับเรือที่ไม่ธรรมดาครับ นั่นก็คือนางพญานาคี เทพจุฬารัตน์ เพราะว่ามีนามสกุลเทพจุฬารัตน์นั้นก็เพราะว่า เรือนางพญานาคีของพี่น้องชาวบ้านช่างหม้อ นั้นวันนี้ขออนุญาตยืมตัวเรือเทพจุฬารัตน์ของบ้านนกขอนมานะฮะ ก็ใช้ชื่อเรือสองลำผสมกัน นั่นก็คือนางพญานาคีเทพจุฬารัตน์นะจ๊ะจะบอกให้ จะอยู่ร่องน้ำแดงฝั่งเขื่องทางนี้ กับเรือที่ไม่ธรรมดาครับ นั่นก็คือคำปลิวละอองลม เรือขอนเสียบของพี่น้องชาว บ้านหนองบ่อจากวัดบุรพาพิสัย เรือลำนี้ตกแต่งใหม่ปีนี้ โดยช่างวัดหนองดีแดง จากเมืองนครปฐมะหรือจังหวัดนครปฐม ถิ่นส้มโอหวานข้าวสารขาวลูกสาวงามเสียด้วย ดูครับว่า เรือตัวเรือเทพจุฬารัตน์นั้น ตกแต่งโดยชาวบ้าน ก็ลูกศิษย์อาจารย์ออสนั่นแหละ ดูครับว่าเที่ยวนี้ไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้วป่าเมย
เอาละครับ มาดูซิว่า ก็แน่นอนครับป๋าเที่ยวนี้ไม่มีเที่ยวสลับกับสายอาร์มอีกด้วย นะครับนางพญานาคีคำปิวละอองลมครับ เป็นการเจอกันเที่ยวเดียว
ครับแล้วก็ให้คู่ชิงในฝันนะครับ นั่นก็คือเรือประเภทกอ ที่ดากระดิ่งทองทองนั้น ขึ้นไปเลยนะครับกับเรือเพชรภูคำ เป็นการพายย้ำหรือว่าเป็นการพายรีแม็ก ของคู่ชิงเมื่อปีที่แล้วเรามองไปจุดปลายเรือทั้งสองลำเข้า
เทียบทุ่นแล้ว
ออกมา
ออกมาแล้วครับเที่ยวนี้เป็นการชิงที่สามประเภทถ้วยกอแปดสิบดวงตากับอีกสี่สิบดวงใจกับพี่น้องมาดูเขาเสื้อล่องน้ำสีแดงในนามของนางพญานาคีเทพจุฬารัตน์ในร่องน้ำแดงเจอกับคำปิวคำปิวละอองลมฉายาพยักหลายตายยากจะทำอะไรได้หรือไม่ได้ในเมื่อคำปิวอยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงินเริ่มจะพายพายแรงแสงหนีขึ้นมาจะหนีรอดปลอดภัยได้หรือไม่ในเมื่อนางนางพญานาคีเริ่มจะพายแบบดึงหนักดึงเหนียวดึงแน่นดึงดึงดึงมากระชากมากระชากมาจะที่ไรตามติด ตามติดติดทันหรือไม่ทันเลย
เอาละครับตามติดติดทันหรือไม่ทันนางพญานาคีบอกว่ากระชากขอเสื้อกระชากขอเสื้อบอกว่าดึงโสดดึงโสดมาดึงโสดมานางคำปิวบอกว่าสาวไส้แน่นอนเที่ยวนี้สาวไส้แน่นอนบอกว่ามันชิงที่หนึ่งไอ้ชิงที่สามประเภทกอเที่ยวเดียวจบซะด้วยไม่รู้ว่านางพญานาคีไล่บี้ไล่บี้ขี่คอคำปิวละอองลมหนีได้หรือไม่ได้
ไม่ได้บอกว่านางพญา พญานาคีเอาเลยจะแสงได้แสงได้แสงได้ไม่ได้แสงแล้วไม่ได้ขับปิวจ๋าขับปิวจ๋าขับปิวจ๋ากระชาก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 ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ว่าผู้ช่วยประหยัดเรือบอกว่าเฮ้ยไปไปเอาหวาน
ว้าวแล้วระยะสุดท้ายไปขึ้นห้าสิบเมตรสุดท้ายคำเดียวคำเดียวด้วยเหรอว่าจะเรือนั้นจะไล่จะไล่ตามผลหรือไม่กันเมื่อนางพญานาคีจะพายแรงแสงเหนือคำเดียวจะแซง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 เข้าเส้น
โอ้ย โอ้ยลิเกมา
หนักใจท่านเปาแล้วครับเที่ยวนี้ ครับรอผลการตัดสินสักครู่ครับเที่ยวนี้
ก็เรือมันพายมันอย่างนี้
เต็ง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 
ยังพายดี ยังไง นางพญานาคี ละพายดี เหลือเกิน ครับ มันไม่เป็นหรอกครับลิเกนั้น ครับกรรมการคุณเสกียรติไม่รอช้านะครับขออนุญาตตัดสินให้ เรือที่อยู่ร่องน้ำแดงนะครับในนามของนางพญานาคี เป็นฝ่ายชนะได้ของอันดับที่สามในประเภทกสำหรับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่สนามวัดสัพพทุมวารีของพี่น้องชาวท่าวารีนะครับเรานะครับเรือนางพญานาคีเป็นฝ่ายชนะครับพี่น้อง
ครับขยับขยายสายตาไปที่เรือทั้งสองลำนั้นเข้าเทียบทุ่นแล้ว
ร่องน้ำแดงเรือเจ้าแม่ตะเคียนแก้ว
ใช่แล้ว
เรือดีของพี่น้องชาวบ้านพลงามจะอยู่ฝั่งเขื่องทางนี้
เชียร์
ร่องน้ำน้ำเงินเรือของพี่น้องชาวบ้านทุ่งขุนใหญ่ นั่นก็คือเรือพรพระสุนทรจากวัดทุ่งขุนใหญ่ โดยท่านพระครูสุนทรออกมาแล้ว
ออกมาแล้วเที่ยวนี้มีความหมายอีกเช่นเคยเหมือนกันเป็นการชิงที่หนึ่งประเภทถ้วยขอครับพี่น้องมาดูครับช่วงล่องน้ำล่องน้ำสีแดงนะของเจ้าแม่เจ้าแม่ตะเคียนแก้วเมื่อมาเจอกับพรพระสุนทรพรพระสุนทรจะทำอะไรได้หรือไม่ได้เมื่อเรือพาดปะพาเรือเรือเอาเลยเอาเลยน้ำแตกกระจุยกระจายเปิดเปิดเถอะเรือผายถ่ายเปิดระเบิดถอดเถอะซัดกันมาแหลกลานแหลกลานแหลกลานเรือจ้า
ซัดกันมาแหลกลานมาว่าช่วงสุดท้ายบอกว่าระเบิดน้ำท้ายทั้งสองลำถ้าแบบนี้มันพยาค่ามันพยาค่าจะดูไปดูมาเรื่องน้ำแดงเจ้าแม่ตะเคียนแก้วบอกว่าเรือดีไม่ธรรมดาเรือดีไม่ธรรมดาบอกว่าเริ่มกอดคอเริ่มกอดคอฉอโลไม่เก่งสักไม่เก่งสีไม่เก่งบารมีพรพระสุนทรบอกว่ามีเท่าไหร่ใส่ไม่ยั้งถ้าแบบนี้พรพระสุนทรโดนพี่จ้า
มีโดนมีโดนไฟเอาแล้วอาจารย์สุภาพอาจารย์สุภาพสะบัดชื่อกดเอาไว้กดเอาไว้บอกว่าสายตาสายตาในการตัดสินไม่ธรรมดาครับอาจารย์สุภาพต่างคนต่างพายต่างคนต่างพายเรือพายนั่นก็คือพรพระสุนทรจะทำอะไรจะแม่ตะเคียนแก้วได้ไม่ได้ต่างคนต่างสับต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างไล่ระเบิดเถิดเธอแล้วครับเจ้าแม่ตะเคียนแก้วนี่
แล้วระยะสุดท้ายไปทุ่นกดไม่พายกดไม่พายจะทำอะไรได้หรือไม่ได้ในเมื่อพรพระสุนทรก็ไม่ย่นย่อไม่ท้อไม่แท้เริ่มจะไล่ขึ้นมาแต่จะไล่ตามทันหรือไม่ทันในเมื่อในเมื่อเจ้าแม่ตะเคียนแก้วเริ่มจะผายแบบสบายอกสบายใจผายแบบลอยหน้าลอยตาผายแบบลอยหน้าลอยตาพรพระสุนทรก็ไม่ย่นย่อไม่ท้อไม่แท้ขอสู้เลยขอสู้เลยสู้ตายถวายหัวสู้ตายถวายหัวแต่จะไล่ตามทันหรือไม่ทันแล้วก็หากไม่มีอะไรผิดพลาดครับหากไม่มีอะไรแบเบอร์ในนามของพรพระสุนทรก็ปล่อยให้เจ้าแม่ตะเคียนแก้วไหลเข้า
เส้นชัย ครับเรือเข้าเส้นชัยกรรมการไม่ชักช้า ครับกรรมการผู้ทรงเกียรติโดยท่านอาจารย์สุภาพสมานชื่อขออนุญาตตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำแดงครับ ในนามของเจ้าแม่ตะเคียนแก้วเจ้าแม่ตะเคียนแก้วเรือดีจากวัดบ้านพลงามเป็นเรือชนะ ได้ครองอันดับที่หนึ่งในประเภทขอไปครองครับพี่น้อง
ด้วยรางวัลนั้นคงไม่ไกล